เฮ้ยบักเล็กนี่ก็จักมันเป็นจังได เนาะอืม อยากให้มันได้ลูกได้เมียมันก็บ่เอาแต่ว่าก็ปัดไปหาเล่นแซ่เล่นสาวอยู่จักเฮ็ดจังไดมันจังบ่ ติดกับผู้สาวผู้สาวจังบ่ติดมันนี่มันเป็นคนจังไดว่าบักอันนี้ มันว่ามันเป็นตุ๊ดมันก็คือผู้ชายอยู่ อันนี้ล่ะมันละเบิ่งยากอันบักลูกชายนี่ก็ได้โอ้ยอยากให้ได้ลูกได้เมียพ่อได้ลูกได้เมียมาซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่นะ เห็นว่าก็ได้คือเขาบ่อยากเอานอนว่ามีที่หลายบ่เหรอ คู่มือนี่มันแฮงเป็นจังซั่นแน่ คันมีที่หลายๆแล้วบ่อยากได้โลดเด้เด็กน้อยคู่มือนี่ ค้านเฮ็ดเวียก ก็คือลูกเจ้าของนี่แหละว่ามีแต่พ่อแต่แม่เฮ็ด เจ้าของเราพูด บ่อยากเฮ็ดซอยพ่อซอยแม่
พอ
เอา
พอ
มาแล้วบ่เออ
โอ้
โอ้มาพี่มาพี่มาพี่เออ
บ่ได้แทบนั่งอยู่นี่เนาะพอเลย
เฮ้ย
โอ้ย
กูก็แห้งจมหามึงอยู่
โอ้เจ้าพาข่อยยัง
ว้ายจมหาแล้วจักไปหยังคู่มือคู่มือบ่เห็นหน้าเห็นตา
โอ้ย
อันว่าไปเล่นแต่เล่นสาวก็คือบ่เห็นว่าสิเอาลูกเอาเมียมาให้เบิ่งคือบ่คุยเรื่องผู้สาวให้แน่
โอ้
คุยให้ฟังได้เป็นหยังคันว่าไปเล่นแซ่เล่นสาว ก็ได้อันนี้หลุดมิจิลีอยู่ผู้ใดก็ได้
เออเว้าไปเลยเนาะพอ
อืม
ข่อยก็ไปเล่นสาวแล้วเมื่อคืนนี่ก็ได้ไปส่งผู้สาวเมื่อคืนจะมาดึกน่ะเมื่อคืนน่ะนะ
เออจังสั่นนะแม่เว้ยก็พ่อได้กูได้เข้าใจเว้าได้ไหมถามได้ไหม นี่มีแนวคือตอนได้ไหมเห็นว่าก็ได้ไปเป็นจังไดไปเล่นสาวนั่น
โอ้ยเขาเลิกกับข่อยเลยเด้
นี่ ก็จังสั่นแล้ว
โอ้
ไปเล่นที่ไหนก็มีแต่เลิกแต่เลิกเฮ็ดเฮ็ดจังได
ก็เลิกตัวมันเป็นตะเลิกบ่ซั่นเอา กูว่าข่อยเป็นโรคเป็นไข้ยังส่วนข่อยขึ้นไปทั้งหออยู่
เอา ชวนไปหอจังไดดี
โอ้สิบอกให้ฟัง
โอ้ ไปส่งมันบ่
เออ
โอ้
ภาษาเขาว่าซุนี่เนาะโอ้ยเลิกกับข่อยขอเลิกกับข่อยเลยไม่พอ
เอา
บอกหน่อยๆนึงก็ได้
เว้าจังไดเดี๋ยวนี้
โอ้ ไปฮอดมันมาประมาณ ข่อยขึ้นไปส่งนั่นมันก็ไปเที่ยวมันมาเออข่อยก็ย่างขึ้นไปส่งไปส่งอันมองตีนหอนี่ขึ้นหอน่ะหอมันสิไปตึกสามสี่ชั้นเนาะพอเนาะ
อืม เออ
เออไปฮอดแล้วจังว่า ไปฮอดก็ไปส่งปั๊บมันก็ว่าเอิ้นเออขอบใจหลายๆเด้ออ้ายที่มาส่งมาสั่น
เออ
เออ
แล้วว่าจังไดบัด
มันก็ ห่วยข่อยก็สิขอตัวกลับตัวบัดทีนี้
เออ
เออ อะไรนะว่าเอิ้นข่อยวางสิแม่พอบอกข่อยแม่
ว่าจังได
โอ้ยอ้ายอ้ายอ้ายว่าซั่น อันบ่ขึ้นไปหยังกินอิหยังแซ่บๆอยู่เทิงหอก่อนบอกว่าซั่น
เฮ้อ ไปกินอหย่างแซ่บๆอยู่เทิงหอ
เออ
แล้วมึงไปบ่ฮะนี่
ห่วยข้อยก็บอกว่าหุ้ยไอ้ไปบ่ได้ดอกน้องเนี่ยแซ่บๆมันไอ้เป็นกรดไหลย้อน
เออ เขาต้นไปกินแล้วแซ่บๆว่าเจ้าของไปกดไหลย้อน
เออ
โอ้ยเนาะ
เอาก็แม่นบ่ซั่นน่ะ ข้อยก็เป็นกรดไหลย้อนมาแต่ใดตัวพ่อ
โอ้ยก็แม่นอยู่โอ้ย
ยังบ่พออีกเด้พ่อบาดทีนี้
เอ้าจังไหนยังวางสั้น
โอ้ยมันว่าข้อยกินหยังเผ็ดๆแซ่บๆบ่ได้แม่นบ่
เออ
มันละว่าก็ซั่นไอ้สิอ้ายว่าซั่น
อืม
ข้อยสิชวนเจ้าไปกินนั่นต้มโจ๊กหมูอ่อนๆอยู่ปากซอยเทิงหอว่าซั่น
เออ แล้วมึงว่าจังไหนบัดนี้
ห่วย ข้อยก็ว่าแห้งแล้วแล้วเด็กแล้วไอ้กินหยังบ่ได้เดี๋ยวสิไปกดไหลย้อนว่ะ
เออ โอ้ยมาสั่งบ่แม่นกูแน่เนาะเนาะ
เอ้าว่าจั่งซั่นพ่อ
ว้าย มึงอะนะบ่ได้ใจกูนะ
ยังบ่พออีกเด้บัดที่นี่พ่อเอ้ย
ยังบ่พออีก
เออข่อยว่าว่าข่อยบ่กินแล้วข่อยว่ามันเดึกมันดื่นข่อยว่าหั่นน่ะบัดนี้ช่วงนั้นก็ซั่นไอ้กินหยังบ่ได้ก็ขึ้นไปกินเบียร์เป็นหมู่ในถึงห้องว่าซั่น
ส่วนนอดขึ้นไปกินเบียร์เป็นหมู่ทั้งห้อง
เออ
แม่ มึงนี่โอ้ย แล้วมึงไปบ่ฮะนี่
ห่วยข่อยก็ตอบว่าโอ้ยขนาดโจ๊กยังกินบ่ได้ เบียร์แอลกอฮอล์นี่แห้งแล้วเลยข่อยว่าหั่นน่ะ
โอ้ย โอ้ยเนาะมันเกิดเป็นลูกลูกกูได้จังไดวะ
เอา
มันคือบ่ได้ใจกูแท้เนาะเนาะ
ยังบ่พออีกเลยพ่อบาดนี้นี่ข่อยรำคาญขนาดเลย
ยังบ่พออีก
เออ เราว่ากินเบียร์เขาว่าน่ะกินเบียร์กินหยังบ่ได้หั่นก็ซั่นอ้ายขึ้นไปนั่งอันจิบกาแฟจิบชากับข่อยแบบ หน่อยๆก็ได้ว่าซั่น
เออจังสี่คือสิไปแม่นบ่
โอ้ยแห้งแล้วแล้ว
เอา
โอ้กรดไหลย้อนนี่เขาห้ามกิน ชากินกาแฟกลางดึกได้พอ
เฮ้ย คนละย้อนเขาห้ามกินกาแฟกลางดึก
เออ
เฮ้ยมึงก็เว้าไป
อืม
มันกินได้เบิดละโอ้ยไม่ทราบว่าได้ใจกูสิเนาะ
ยังบ่พออีกพ่อบัดนี้
ยังยังอีก
มันคือดุงว่าเอา
อืม
บอกข่อยว่า ไอ้ก็สั่นเจ้าบ่ต้องกินหยังก็ได้เจ้าขึ้นไปนอนหลับๆซื่อๆข่อยสิจัดการเองดอกว่าซั่น
อืม ไปนอนหลับๆซื่อๆเขาสิจัดการเอง
เออ
โอ้ยเนาะมาได้ใจกูเถอะเนาะโอ้ย สร้างบ่แม่นกูเนี่ยวะมันแล้วมึงไปบ่ฮะนี่
บ่แล้ว
โอ้ย
เอ้าข่อยก็บอกว่าโอ้ยไอ้นอนหลับๆบ่ได้ไอ้ต้องเอาหมอนห้องคอสูงๆนอนหัวสูงๆกดจังสิบ่ไหลย้อน
แม่นมึงหูจักบ่แม่นคือมึงมึงทำท่าเอาเดียวนี่
เอ้าทำท่าอีหยังพอ
โอ้ยเนาะ มึงจะให้กูเว้าแปลแปลนพุ่นบ่เดียวนี่
ว่าว่าจังได๋พอ
มึงหูจักอยู่บ่ว่าผู้สาวบอกไปนอนนำ
หึ
เฮ้ย
เอ้า ผู้สาวบอกไปนอนนำบ่พอนั่น
โอ้ยมันก็แม่นแหละเนาะโอ้ยอย่าแม่นกูเบิ่งเด้ กูสิบอกให้ไปนอนนำจักสิบคนนี่
เฮ้ย ก็สะพอเลยนี่พ่อเว้าเสียแล้วว่ามึงสิไปไสมึงก็ไปไปว่าซั่น
โอ้ยมันก็บอกแล้วเนาะ
เจ้าก็ข่อยเลิกกันเลยมื้อนี้เป็นต้นไปว่าซั่น
มึงกับปึกคักปานนั่นเนาะโอ้ยมาสร้างเป็นลูกพ่อใหญ่แสงเถอะเนาะเนาะ
เอ้า
เฮ้ย
จากแล้วข่อยก็บ่ฮู้เนาะ
อันนี้ล่ะอันคนมันอยากพ่ออยู่บ่เศร้าหั่น ผู้ใดมันก็หาจังซี่ล่ะอันคู่มือนี่นั่น
แม่นบ่พ่อ
โอ้ยผู้สาวส่วนก็คัก
เอ้า แม่นบ่พ่อ
นั่นแล้ว
โอ้ย
โอ้ย แนวนี่คันแม่นกูนี่โอ้ยเรียบร้อยตั้งแต่ที่แรกคุณ
อืม เอาพ่อ เสียงโทรศัพท์เจ้าบ่เรื่องข่อย
เออของคุณนี่แหละเออแม่น
บ่ เอาผู้ใดโทรมาพ่อ
โอ้ เมียเก่าโทรมาไหม
ฮะ ยังไม่เบอร์เมียเก่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ห่วยก็มีตัวเนาะ
โอ้ เอาลองรับมึงรู้สึกรับเลย
รับรถบ่
เออรับรถตัวเขาโทรมาก็น่าเกลียด
ฮัลโหล ฮะ ว่าจังไดเกาะ เฮ้ย คือฮอดจังไดเดี๋ยวนี้ โอ้ จะขอคืนดี
อืม
เฮ้ยคืนดีจังไดเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่กี้น่ะคือบ่เว้าจังซี่ โอ้ยเจ้าก็ได้ เดี๋ยวนี้มันสิคืนได้ซะบ่ลูกก็เต็มบ้านเต็มเมืองแหละเจ้าก็ได้โอ้ยอย่ามาหาเว้าเด้อ โอ้ โอ้ยมันขึ้นบ่ได้ดอกมันขึ้นบ่ได้ดอกอืม อีหยังเกาะ เมียข่อยบ่ โอ้ยเมียข่อยมันขอเงินง่ายแต่ได ข่อยอยากกินเหล้ากินยา ข่อยไปขอ เราก็เอาให้โลดเด้ล่ะ เจ้าหยังมีแต่ให้แต่จมแต่ด่าเนาะ
อืม
โอ้ยมันสิ ขึ้นได้เนาะ ฮะ โอ้ยเจ้าก็สร้างเว้าเนาะ ฮะ โคกหนองนาเมียใหม่ข่อยกับโคกหนองนาเจ้าหั่น อันใดใหญ่กว่ากันวะติ โอ้ยมันก็ใหญ่ซ้ำๆกันหั่นล่ะ
อืม อืม
เออ
คุยโทรศัพท์
เฮ้ย เอาละเอาละซ้ำนี่ละลูกมันมาหลายแล้ว เจ้าจะเว้าไปหลายหลาย มันขึ้นบ่ได้ดอกมันขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ได้ดอกอีแม่สิให้
เฮ้ย ซ้ำนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ เออนี่เห็นบ่เขาเว้า อุ้ย
เอาเงินมาใส่หนีน้ำเด้อ
บักอันนี้ก็ได้
โอ้บ่ธรรมดาเด้หมดอีพ่อ
โอ้
เมียเก่ามาขอโทรโทรมาขอคืนดีเด้
พูน
ธรรมดาเด้หั่น
โอ้ยเนาะ
มันบ่มีเงินหั่นนะ
อืม อืม
เห็นบ่มันยามมันบ่มีเงินล่ะมันมาขออยู่แต่กู
อืมของ่ายเนาะ
บัดนี้ ยามบ่มีเงินแล้วว่าขึ้นฮอดอยากขึ้นดีอยากขึ้นจังซั่นจังซี่
เออ
โอ้ยกูก็ปะบ่ได้แล้วเนาะหาเว้าได้ที่จริงกูก็ฮักอยู่เขาก็ได้
อืม หักเนาะ
วัดว่าบ่เข้าเรายานี่บ่อั้น
อืม อืม
ประพฤติผิดในกามนะมุ่งอย่างเดียวเจ้านี่
อืม
เฮ้ย สู้ก็ได้เนาะ
จังแม่นคือไอ้เหล็กคัก
เอา บักอันนี้ก็ได้
กูมันก็ยังมีไฟอยู่เนาะสูก็สร้างเว้าเนาะ
เอา
ก็มีแล้วเจ้าก็ดังหนึ่งเข้าซุมื้อเนาะ
อืม
ยามไปหันไปนี่ ก็ให้กูไปในแม่สูกูมันก็เฒ่าแล้วเนาะสิบ่ให้กูมีความสุขซ้ำเฒ่านี่สิให้กูมีความสุขยามใด อือแม่สูก็แฮงบ่ออกมานี่
อืม
เห็นบ่ สูก็อย่าเว้าให้แม่สูฟังแม่อีหยังก็ได้กูไปกูก็ให้กูไปโลด อือยามกูเอออยากไปเล่นหันอยากไปเล่นนี้อยากไปกินเหล้าหันอยากไปกินเหล้านี้อยากไปเล่นสาวเก่าก็ได้เด้ล่ะ
อืม
คันสิไป
ไฟดับได้เดี๋ยวนี้ได้ออกมาหาเจ้าโอ้
เอา
ฮ้อนอยู่เฮือน
เอามันเป็นหยังคือดับ
ไฟดับบ่เดี๋ยวนี้
จักยังว่า เจ้าฮู้อยู่บ่เวลาไฟดับนั่นอยู่ต่างประเทศนั้นเขาเจ้าโทรเข้าหาการไฟฟ้าแล้วเด้
อืม แล้วบ้านเฮาเดี๋ยวบัดนี้
เอา
บ้านเฮาบ่มีดอกโทรหาการไฟฟ้าหั่น
ทั่วหายไผซั่นบัดนี้
โอ้ยเฮือนเจ้าดับอยู่บ่ไฟหั่น
เอา เออบอกแล้วกับแม่นเด้
แม่นบ่
เออห้องใส่กันเอา
เออ
ห้องใช้กันเอาเนาะ
โอ้
เออมันเป็นจังซี่
เนี่ยนี่เนาะพอเนาะ
เออ
ไปห้องถามแล้วว่าข่อยว่านี่แหม
ว่าจะได้ละบัดนี้
บอกว่าห้วยก็สิบ่ดับคือกันบ่เฮือนอยู่ใกล้กันปานนี้ว่า
เออ
โอ้ยเขาก็บ่เว้าละ เขาก็ตอบมาจังซั่นเนาะก็อย่าไปถือว่าเขาเว้าแม่ล่ะอยู่ใกล้กันอย่าไปหาเว้าจังซั่น
อันส่ำนั้นข่อยก็บ่ทันศูนย์ดอกอันข่อยศูนย์แฮงหั่น
อืม แม่งบัดนี้
อันเรื่อง Wi-Fi นี่นะ
เปลี่ยนหยังบัดนี้
โอ้ยเงิดหลายเปลี่ยนรหัส Wi-Fi จังได๋บ่บอกเฮาแหม
เอ้า
อันเว้าอยู่นี่มึงไปใส่น้ำเขาซั่นบ่เดี๋ยวนี้
เออ
โอ้ยเนาะจังซั่นล่ะสมพ่อเขาเว้าอยู่บ่เศร้าเนี่ย
พ่อเอ้ยคนเฮาน่ะแม่นบ่อยู่นำกันนี่น้ำเพิงเรือเสือเพิงป่าแม่นบ่ล่ะ
เออ เออ
ข่อยก็ใส่นำเขาเจ้าตั้งแต่เขาเจ้ามาติดแต่มื้อแรก
โอ้ ย เออ
เออ
จังไดเปลี่ยนรหัส Wi-Fi บ่บอกแหม
เออ
เนาะ เห็นแก่ตัวเด้คนแบบนี้
โอ้
บ่
ย
เออ
มึงอะนะ
เอา
มันแม่นอีหลีล่ะเล็ก
อืม
เห็นแก่ตัวเด้เนาะ
มันสิเห็นแก่ตัวจังไดก็ไปใส่น้ำเขาเนาะเขาให้ใส่ จนว่าเขาตั้งที่แรกจนฮอดป่านนี้มันก็ดีสิตายแล้วเด้ล่ะหั่น
อืม
เจ้ายังบ่เข้าใจอีกเด้นี่
ไม่หยังอยู่ดิ
โอ้ยเข้าใจอีหยังบาดนี่
เอาข่อยใส่นำเขาเจ้าตั้งแต่เขาเจ้ามาติดแต่แรกๆเลยแม่นบ่ล่ะ
เออ
อืม
บัดนี้สมมุติว่าเฮาใส่มาแต่แรกๆมีคนมาเปลี่ยนรหัส Wi-Fi โดยบ่บอกเฮาเด้ เฮากำลังเบิ่งหนังม่วนๆอยู่นี่แหม
อืม
แล้วเบิ่งบ่ได้บาดนี้
อืม
มันก็เบิ่งบ่ได้แล้วเนาะเขาเขาเปลี่ยนรหัสเนาะมึงก็สร้างเว้า
นั่นแหล้ว เป็นตาศูนย์เนาะเจ้าว่าบ่
มึงเลยไปให้เขา
เออ
เฮ้ย
โอ้ยเนาะจักเขาสิเว้าไงมันลูกพ่อใหญ่แสงเด้อันนี้มาด่ากูนี่
ห่วย
ใส่น้ำเขาไปแห้งแล้วก็ยังสิไปด่าเขาโอ้ย
บ่ได้ด่าข่อยก็เว้าดีๆนี่ล่ะ ข่อยก็ว่ายายเจ้าเปลี่ยนรหัส Wi-Fi หั่นเจ้าคือบ่บอกข่อยก่อนว่าจั่งซี้
อืม
เออ แล้วเขาว่าแบบไรบ้าง
โอ้ยยายลืมบอกข่อยก็เลยว่าห้วยเฮ็ดจั่งซี้มันบ่ถูกเด้อ
เออ
คนอยู่ใกล้กันแหมบอกกล่าวกันได้แหมข่อยว่า
อืม
เออ
โอ้ย
เขาว่าเขาว่านิสัยแบบใดนี่อันอันอันเล็ก เป็นนิสัยจังสิ
เนาะเห็นแก่ตัวนะพ่อเนาะยายนั่นเนาะ
เฮ้ย
มึงไงนะ
เอ้า
กูก็เงืดมึงเลยเว้ย
เนาะ
ไวไฟเขาไปให้เขาเสย
อืม
โอ้ยลูกผู้ใดพอ
โอ้ย ลูกพ่อใหญ่แสงเอา
อืม
นั่น
มันก็เอานิสัยพ่อมาใส่ เห็นว่า เฒ่าซ้ำนี่แหละกูก็ลืมหมดแล้วเด้อันแนวหมู่นี่สูก็อย่าเอามาเฮ็ดน้ำแนวคักหลายเห็นว่าก็ได้ มึงจะเว้าเถาะมึงก็ได้
อืม
มึงก็คือกันนั่นล่ะ
ไม่ยังพอ
เป็นหยัง
โอ้ยขนาดเขาส่วนขึ้นห้องหมดเอ้ย มาซาเกิดเป็นลูกพ่อใหญ่แสงเถอะวะ
ผู้ใดส่วน
โอ้ยผู้สาวแม่ส่วนขึ้นห้องล่ะว่าเจ็บหันเจ็บนี่กินหยังก็บ่ได้โอ้ยเนาะ เดี๋ยวแม่กูเบิ่งเด้วะ
สิบปีมีคนส่วนเทื่อหนึ่งยังบ่ไปอยู่เนาะ
เป็นนะ
เออ
อืม
คนนี้ยังมาซัวคักแท้
โอ้
กูว่าแต่มึงซัวแล้วมันแห่งซัวคักกว่ามึงนี่เดี๋ยวนี้
เอ้า
อืม เอา
โอ้ย
บอกอยู่นี่ชัวทั้งสองกูตัวนี้
เฮ้ย เฮ้ยผู้บ่ซัวมาสร้างบ่ส่วนกูแท้
เออ
คุยกัน
เออ
โอ้ย อัน กูสนับสนุนเลยแนวจังสิแต่ว่าลูกมันหังบ่เป็นใจนี่นะ
อืม
โอ้ย
มีลูกชายสองคนก็บ่เป็นใจเนาะพอเนาะ
ว่าเป็นใจจักคนเลยแทนที่กูว่าสิได้อุ้มลูกอุ้มหลานกูยังบ่ได้อุ้มจักเทื่ออยู่นี่
อืม
โอ้ลูกหลานบ่มีก็อุ้มหมาอุ้มแมวอยู่ใต้ตารางนี่ติ
เออ
เออ ก็แม่นอยู่หั่นล่ะอุ้มลูกอุ้มหลานบ่มีกะอุ้มลูกอุ้มหมาแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
เห็นบ่ซั่น หลาย จักสิให้กูเว้าจังไดน้ำลูกน้ำเต้า แนวจังซี่ ไผก็สิบ่อยากให้ได้เนาะบ้านเมืองเขาเจ้าก็เอาเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ อันนี้สูสองคนนี่ อายุก็ปานนี้แล้วจนสิเฒ่าบ่แห้งแล้วยังบ่เอาลูกเอาเมีย โอ้ยสิเฮ็ดจังไดเนาะ ลูกไม่ใช่จงเอ้ย
อืม โอ้ยไปก็ได้มานะ มากก็ถือจม
งึด คัก เงือดหมดทั้งสองคนเลย
ชั่วคักเนาะพ่อเนาะ ผู้สาวชวนขึ้นห้องยังบ่ไปอยู่เนาะ
เออแมน
อืม
อืม
เป็นพ่อใหญ่แสงมื้อนี้เนาะ
โอ้
หางสั่นดิกๆๆๆโลด
อันเว้าอยู่นี่มึงว่ากูเป็นหมาซั่นบ่เดี๋ยวนี้
บ
มึงสิห่นีไปไสไปเด้อเบิ่งกันน่ะ
เอาพ่อใหญ่นี่แหม
ห่วยคือเป็นตาสั่งแท้เด็กน้อยมื้อนี่ โอ้ เว้า ไปทั่วทีปทั่วแดน กูงึดหลายอันลูกนี่ก็ได้ ครอบอยากให้ได้หั่นล่ะอีหยังก็ได้ เอาไปเอามาแล้วเปรียบกูคือหมาคือหยังไปละหางสั้นดิกๆเดือกๆไปละ เฮ้ย สร้างบ่ได้ใจกูแท้เนาะ